ตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟังหัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง ดึงดันไปรักเธอ
ผู้ชมด้วยครับพบกับต้าคุมยูฮู ซึ่งในวันนี้ครับ เราจะมารีวิวบ้านนะฮะ อันนี้ผมสร้างมาน่าจะ3 วันนะฮะ ไปดูกันเลย
จะไปรีวิวบ้าน ขอพักโฆษณาแป๊บหนึ่งจริงๆนะครับ
ตรงนี้ครับจะเป็นสะพานรับสวยมากนะฮะ ทุกคนก็มีถามขวาว่าพี่ ถ้าอยากให้พื้นที่ต้องทำยังไงอ่ะมันมีแหล่งน้ำด้วย ก็ให้คุณนะครับใช้บล็อกฟองน้ำเนี่ยครับ ดูนะฮะแล้วก็คุณต้องเอาอะไรนะเอาดินมาปีนฮะ ก็ใช้เวลาเยอะนะ แต่ผมจะสร้างไปเสร็จโอเค อันนี้จะเป็นสะพานนะฮะ เอาไว้ให้คนเดินนะฮะ แบบข้ามนะแบบไม่อยากว่ายเรือ ไม่ต้องใช้เรือไม่ใช่ว่ายเรือไอ้เจ้าหมาที่ไหนไม่รู้ผมไม่ชอบ สมาธิ อันนี้จะเป็นประตูบ้าน ตรงนี้จะเป็นห้องครัวอันนี้จะเป็น ห้อง รับแขกนะฮะ อันนี้ ทีวีนะฮะ ข้างหลังเป็น หุ่นนะ ผมก็เห็นวิธีกับมาร์คเคเลอร์นะฮะพูดผิดขออภัยด้วยนะฮะถ้าผมไม่ค่อยชัด <coughs> โอเค ดึงพิสตัน โอเค เฮ้ย ตรงนี้ครับจะเป็นสระว่ายน้ำกับที่ย่างบาร์บีคิวนะฮะ เพราะผมคงไม่ค่อยชอบกินบาร์บีคิวสักเท่าไหร่ อันนี้จะเป็น ที่โล่งนะฮะอันนี้จะเป็นกระจกนะฮะเพราะว่า เอาไว้ให้คนมองฮะนี่ไปชั้นสองกันเลย อันนี้ครับจะเป็นห้องน้ำนะฮะอาบน้ำมันเล็กมาก เพราะว่าห้องน้ำมันแคบมาก ตรงนี้จะเป็นที่ซิงค์ล้างมืออันนี้จะเป็นโถส้วมนะฮะ นี่ห้องนอน จะเป็นห้องที่ทุกคนต้องมีครับ เอาไว้นอนอันนี้จะเป็นห้องทำงานอันนี้จะเป็นที่ทำงานเคสเกมเมอร์ว่าโอ้โหสวัสดี ผมเองมิกกี้เมาส์วันนี้จะเล่นเกมอะไรสักอย่างนะฮะ นี่ เคสเกมแต่ตอนนี้ ผมเนี่ยครับจะมาเคลียร์พื้นที่นะฮะ ตรงนี้ ข้างๆหลังว่านะฮะ นี่ ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้ครับตรงนี้ครับผมจะเคลียร์ ให้หมดนะฮะ ให้มันน้อย นะ นี่ โอเค นี่ นี่ ตื้อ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  อันนี้คือ EP 1ก็มาแค่รีวิวบ้านนะฮะ เดี๋ยว EP 2จะเคลียร์พื้นที่ เพราะผมจะทำอะไรครับ เขาเรียกว่า โรงน้ำพิพิธภัณฑ์ เกี่ยวกับสัตว์น้ำนั่นเองนะฮะ เพราะว่า ตอนที่ผมนะครับ อยู่ประจวบนะฮะ มัน อยู่อำเภอไหนไม่รู้น่าผมจำไม่ได้ เพราะว่ามันนานแล้ว ตอนนั้นผมไปทัศนศึกษาผมก็เคยไปที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่ประจวบนะฮะ เพราะว่าผมชอบไป แต่ตอนนี้โควิดนะฮะ ไม่มีโอกาสได้ไปเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ไปอีกหรือเปล่านะฮะ ต้องฝึกอยู่ซ้ำๆ นี่ครับ เจอกัน EP 2 ครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนครับ สวัสดีครับ